กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Pokemon TCG Pocket ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาเล่น deck ของ ยาดองกันบ้างครับผมนะ ด้วยหน้าตาที่แสนดูโง่ๆนะครับ เทคการ์ดก็โง่ๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับผมตี แปดสิบ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ แล้ว deck นี้มันเก่งยังไงนะครับผมนะ มาดูกันเลยครับ จุดเด่นของ deck นี้ครับผมก็คือมันมีแต่ตัว base หนึ่งนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมว่าสีพวกพลังจิตครับผมมันมีไซไนท์อยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ยโอ้โหไอเซอร์ไนท์อยู่นะครับนะพอเอามาเล่นคู่กับเซอร์ไนท์ครับผมนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะ boost นะครับผม Energy ครับผมที่ตัว monster สายพลังจิตของเราได้ไม่ยากนะครับผมนะดังนั้นเนี่ย deck นี้สำคัญมากครับผมก็คือเซอร์ไนท์ขั้นสามนะครับนะถ้าเกิดคุณมีเซอร์ไนท์ขั้นสามครับผมคุณจัดได้เลยครับนะสำหรับยาดองของเรานะครับนะแถมยาดองของเราก็เป็นการ์ดแค่สองดาวนะครับผมนะก็ถือว่าจัดง่ายขึ้นแน่นอนครับนะ ก็อย่างเริ่มต้นครับผมคอนเซ็ปต์ deck นี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนะก็มีในส่วนของคู่ยาดองนะครับผมนะสองเซตนะครับนะแล้วก็เซอร์ไนท์ครับผมอย่างละสอง หนึ่งเซตครับแล้วก็บิวทูนะครับผมล่างปกตินะครับผมนะเราจะไม่ใช้ล่าง เอ็ก ครับเราใช้ล่างปกตินะแต่ถ้าเกิดใครอยากลองใช้ เอ็ก ก็ได้ครับผมแล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดตายมาก็งานเข้านะครับนะ อ่ะโอเคครับส่วนการ์ด item ครับผมที่เหลือก็จะใช้พวกเกี่ยวกับ potion พื้นฐานครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ potion X Speed นะครับผมนะ Poké Ball นะครับผมนะจั่วซอนะครับผมแล้วก็ซาบิด้านะครับนะก็จะประมาณนี้นะ อือฮึ คอนเซปต์หลักของ deck นี้ครับผมก็ไม่เป็นอะไรมากมายครับผมนะก็แค่ลง monster ไปเรื่อยๆครับผมและเอาแปลงร่างเซอร์ไนท์ไล่กระทืบครับผมและเนื่องจากยาดองของเราเนี่ยเลือดสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับผมการที่จะตายก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถือว่ายากมากนะครับผมนะ อ่ะโอเคงั้นเราไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับผม deck นี้เป็นยังไงบ้างปะดูกันเลยครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย อ่าโอเคครับมาเริ่มกันเลยครับถามว่า deck นี้มีจุดอ่อนอะไรบ้างก็ต้องวัดที่ตัวของเซอร์ไนท์ครับผมนะถ้าเกิดเซอร์ไนท์เราสามารถเปลี่ยนร่างได้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะครับนะ เป็นไงบ้างอันนี้เริ่มต้นมีอ่าโอเคครับ อืมอย่าโดนเข้าไปนะครับนะแล้วก็โอเคไม่มีเซอร์ไนท์เรื่องแรกไม่เป็นไรครับ เจอฟรีเซอร์นะครับ ฟรีเซอร์ที่เกิดเปิดได้คาสมินี่คืออย่างหลอนเลยนะ จั่วมานะครับผมนะโอเคจั่วสองก่อนครับ อืมฮึ โอ้สวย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 ใช้ได้ครับ อ่ะเซอร์ไนท์ลงไปก่อนนะครับนะแล้วก็ตามด้วยมอเตอร์บอลนะครับนะ โอ้อะมาอีกก็แปะอีกใบแล้วกันครับ อืมฮึ คืออย่างไวเลยนะ <laughs> โอ้โหมา deck นี้วัดที่ตัวของเซอร์ไนท์จริงนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งสามารถจะแปะจี้ได้เยอะขึ้นทุกอย่างก็ไวขึ้นนะครับโอ้คาสบีครับ ได้ไหม โอ้รอดตายครับ โอ <laughs> เค อุ้ยถ้าเกิดคิดดูสิว่ามันทอยออกมาได้นะ แค่สองเม็ดก็ มองไม่ออกแล้วครับว่าจะจบยังไงนะครับนะแค่คิดก็เสียวแล้ว เอาละครับนะครับจั่วสองมา เปิบบิวทูนะครับนะกับยาดองนะครับนะโอเค ก็แปะๆไปเรากันเลยครับนะไม่มีปัญหานะแล้วก็ลงบิวทูไปอีกทีครับ แปะเซอร์ไนท์เปลี่ยนร่างไปให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองร่างเลย เอาละครับผมตรงส่วนนี้ก็แปะ Energy นะครับนะก็อันนี้ถามว่าจะเล่นตอนแรกผมคิดว่าไม่ได้จะจะใช้ยาดองตีไงคิดว่าจะยากก็เอาบิวทูตีดีกว่าเพราะว่าน่าจะโอเคกว่า นะก็เลยแปะไว้ก่อนหนึ่งเม็ดนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าเซอร์ไนท์มันจะเข้ามาล่างหน้าเร็วๆนี้ด้วย ฝ่ายตรงข้ามน่าจะแปะจี้แล้วก็ตีเราทันก่อนไงผมก็เลยเออให้ยาดองตายไปก็แล้วกัน ดูซิเป็นยังไงบ้างนะครับ มาละนะตามที่เราคิดเลยนะครับนะเราคงต้องปล่อยให้ยาดองปล่อยตายไป โอเคนะครับนะ จะกล่าวเอามิวทูครับผมเป็นตัวปิดนะ ฟรีเซอร์ใบที่สองครับ จบเธอนะครับเข้าตาเราเซอร์ไนท์มาแล้วนะครับนะ ก็พอเซอร์ไนท์มาปุ๊บก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยครับนะ เปลี่ยนรูปแบบครับผมนะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแปะจี้ตรงส่วนนี้นะเอาฟรีเซอร์ตัวหลักขึ้นมาทำให้เกมเขาช้าไปหนึ่งตานะครับนะ อ่า บังคับให้เกมเขาช้าไปนะครับเราจะได้สตาร์ททันนิดนึง อืมแล้วให้เขาเปลี่ยนเข้ามาก่อนนะครับ เมื่อมีเซอร์ไนท์มาแบบนี้ปุ๊บเราก็อ่าเปลี่ยนรูปแบบครับผมเอายาดองไล่ตีได้เลยนะ เลือดร้อยสามสิบครับไม่ได้เก็บง่ายแน่นอน เอาละทีนี้ก็แปะจี้ไปนะครับผมเซอร์ไนท์อีกหนึ่งเม็ดนะ อ่า turn หน้าก็พร้อมลุยแล้วครับนะแปะจี้ไปอีกหนึ่งเม็ด ตึ๊บนะครับนะ จบ turn นะครับ มาดูซิ ฟีเซอร์มาแล้วแปะมานะครับนะ ทำอะไรไม่ได้ครับ turn นี้ turn เราเปิดก่อนนะเราจะได้เปิดก่อน มิวทูเราก็พร้อมบวกเหมือนกันนะครับนะคือใครจะบวกก็ได้อะตอนนี้ จั่วมานะครับโอเคนะครับนะแปะไปเลยนะครับผมนะเซอร์ได้ครับ โอเคครับตอนนี้พร้อม บวกเลยครับ ปีดปักแปดสิบไม่มีเทคอะไรครับการ์ดโง่มากนะแต่ damage แม่งแรงใช้ได้เลือดก็เยอะแถมตายมาก็ไม่เจ็บด้วยโคตรคุ้มเลยครับนะ อ่ามาแล้วครับฟีเซอร์นะครับหวดครับ อืมเบื่อแล้ว อี เอ็กซ์ นะครับนะ เติมแปดสิบนะครับอืมยังไม่พ้นขีดอันตราย โอ้ซาบีน่าครับโอ้โหเอาไงอ่ะก็เอาบิวทูไปรับกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็เปลี่ยนมุกเอาบิวทูเป็นตัวตีแทน ฝ่ายตรงข้ามตีมาก็โดนแค่แปดสิบนะครับนะ อ่ายังไม่ได้เข้าไอ้นี่ยังไม่ได้เข้าไอ้นี่เดี๋ยวพอเราไล่ไปหนึ่งทีไงทำให้เกมเขาช้าไปนะอ่ะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมมิวทูครับแปะแล้วก็แปะเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดครับ แล้วก็หวดไปเลยนะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบแบบเหนาะๆ บักเข้าให้นะครับ แรงถึงใจได้สองเม็ด ฝ่ายตรงข้ามตีมาก็เอาแค่เราแค่หนึ่งเม็ดครับเฉยๆนะครับนะ ปึ้มนะ ความจริงเมื่อกี้ถ้าฮิวเราก็รอดตายเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ซีเรียส ยังไงฝ่ายตรงข้ามก็เก็บเรายากแหละครับหลักๆ เอายังไงจ้าเฮียเฮียไม่รอดแล้ว <laughs> อ่ะตีเข้ามาครับปึ้มโอ้โหเหมือนถอดใจแล้วนะครับไม่ต้องถอดใจละโอเคครับเมื่อถอดใจก็ตามนั้นนะครับผมแปะแปะอีกนะครับนะฮิวด้วยฮิวด้วย อ่าโอเคครับ แล้วก็ตีไปนะครับเรียบร้อย เปะเอเนจีเพิ่มนะครับ แล้วก็ตีเลยครับ ตุ้มเรียบร้อยนะครับนะเหลืออีกตาหนึ่ง บังคับบังคับเอ้ยที่อยากจะฆ่าก็กรุณาลงทุนหน่อยนะอยากจะฆ่ากรุณาลงทุนหน่อยนึง อ่าฮิวครับ อ่าฮะตามนั้น โคตรโคตรสิ้นหวังเลยครับ <laughs> โอเคครับ อ่ะโอเคที่เหลือก็เอายาดองก็ไปตีตอมปิดเกมนะครับนะ บืบโอเค เอาไปหนึ่งแต้มนะครับ อ่า win point นะครับนะไปตีปิดเลยครับ อ่ะลงไปตีปิดครับ ขอบคุณมาก ปะเราไปดูในส่วนของเกมที่สองกันเลยนะก็อย่างที่เห็นครับผมนะค่อนข้างจะถือว่าสำคัญมากนะเซอร์ไนท์นะหลักๆอืม ในส่วนของเกมที่สองครับเราก็ยังเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอีกแล้วเอาจริง deck นี้เริ่มก่อนเริ่มหลังก็เล่นได้หมดนะความจริงเริ่มก่อนก็ไม่เร็วเหมือนกันเพราะได้สิทธิการแปลงร่างก่อนนะครับนะอ่ะลงยาดองไปนะครับผมนะอย่างน้อยก็เป็นตัวที่แทงได้ดีมากนะครับนะโอ้โหธาตุมืดแพ้ทางครับหลักๆเพราะเราเป็นพลังจิตพลังจิตแพ้มืดครับนะเวลาเจอพวกธาตุมืดนี่คือค่อนข้างจะถือว่างานเข้าเพราะว่าตีแรงมากนะครับนะ โอ้โห อืมลงบิวทูไปก่อนนะครับ โอเคเซอร์ไทมาพอไหวอยู่ อ่าลงเซอร์ไทไปเพิ่มทีนะโอเคครับ เอายังไงดีตอนนี้ แค่เอาบล็อกมานี่แค่เอาบล็อกต่อยมาก็จี๊ดแล้วนะครับนะสี่สิบ บักเขาให้โอ้โคตรเจ็บเลยครับขอบอกอืมเจ็บจี๊ด อ่าซาบีน่าไล่ไปก่อน เออเปลี่ยนร่างก่อนเปลี่ยนร่างก่อนเออแล้วก็โอเคครับซาบีน่านะครับไล่ไปครับ ก็ทำให้เกมฝ่ายตรงข้ามเขาชะงักนิดนึงนะ อ่ะโอเคฮิวสักนิดนึงครับให้ทนมือทนตีนเพิ่มอีกนิดนึง เอาละโอเคที่เหลือก็ว่า <laughs> ไม่ว่าไม่น่ารอดครับผมเรามาพึ่งความหวังกันที่บิวกันดีกว่านะ <laughs> โอ้ มาสองตัวโอ้เปลี่ยนร่างด้วยอืม ยังดีตอนนี้ก็ไม่โดนแพ้ธาตุครับเรายังไงจะไล่อ๋อแพ้เปลี่ยนร่างไปแล้วตีไม่ได้นะครับผมนะโอ้โหรีบไปนิดนึงนะเนี่ย โอ้แปะกะว่าจะเจือเลยนะครับอืม จั่วขึ้นมาโอเคก็ยังไม่ใช่ก็ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็แปะจี้ที่บิวทูไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะ ว่าไม่น่ารอด <laughs> จบเธออย่างสวยงามครับ เอายังไงต่อดีลงเม็ดที่นกแล้วถอยหนี อ๋อนั่นแหละครับมาตามที่คาดไว้นะครับนะ จั่วมาบักเขาให้ครับแปดสิบอืมไม่รอดตามคาดนะครับปะมิวทู ฉันฝากความหวังที่นายแล้วนะ ขึ้นไปเลยครับ เซอร์ไนท์จ๋ามามาเซอร์ไนท์เข้ามานี่สบายเลยเนี่ยเซอร์ไนท์โอ้โหเซอร์ไนท์กูหน้าเป็นขวดเลยครับ อ่ะไปอะไรครับผมลง ยาดงไปตีนะครับนะ แล้วก็แปะจี้ที่มิวทูครับ โอเคก็ตามนั้นจบ turn ครับทำอะไรไม่ได้ครับ โดนไปอีกแปดสิบหนึ่งดอกนะอย่างจี๊ดเลยครับ ไม่เป็นไร turn หน้าอัดหนึ่งร้อยยี่สิบครับนะก็ถือว่าค่าเอาบล็อกได้ก็ถือโอเคอยู่ บักครับโอ้โหเจ็บจี๊ดแปดสิบรอดแต่เกือบตาย อ่ะจั่วมาครับอืม อ่ะก็ลงไปครับฮิวอีกสักนิดนึงนะครับนะเพื่อความสบายใจ แล้วก็ตีเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าโอเคพอคุยกันได้บ้างนะครับนะถึงแม้จะเสียไปสองจี้นะครับนะแต่ก็ฆ่าได้แล้วก็ถือโอเคอยู่ ตอนนี้ win point หนึ่งหนึ่งนะครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ แปะจี้ตีนึงก็โอ้ สี่สิบ ดีที่ฮิวไปก่อนนะไม่งั้นป่านนี้ตาย <laughs> โอเคครับ โอเคถอยหนีครับอยู่ไม่ได้แล้วบิวจ๋าโอ้โอ้อย่าดอกมาโอเคมาละมาละ อ่าตอนนี้คือเอามิวหลบไปนะครับนะ มิวตอนนี้ อย่าคือปล่อยตายก็ได้แต่ไม่คุ้มครับไม่ควรปล่อยตายนะ อ่ะโอเคครับเซอร์ไนท์ครับ ก็โคต้องเซอร์ไลท์ร่างนี้แหละนะคุ้มค่ากว่าอ่ะโอเคครับไปติดจี้นะครับ โอ้มาทีเหอะจะแย่แล้ว <laughs> จะแย่แล้วจริงๆนะเนี่ยโปเกมอน <laughs> หมด deck แล้วครับเรามี monster แค่นี้แหละนะ search มาไม่เจอนะ โอเค ยังไม่ตายเช่นยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายครับ นกสองเม็ดนะครับ ก็แปลว่าไม่มีร่างสองสินะตีครับโอเคสี่สิบ อู้เจ็บจัง อ๋อจั่วสองครับมา วัดดวงครับ เปลี่ยนร่างทีเถอะเร็วเปลี่ยนได้แล้วโอ้มาแล้วโอ้สองใบด้วยโอเคครับ X Speed นะ นะครับผมนะถอยเลยครับ มา ยาโดก้านะครับลุยแปะจี้ด้วยนะครับแปะล่างเราเปลี่ยนล่างอ่าเปลี่ยนล่างนะครับนะ แปะจี้นะครับผม อ่าแปะแบบปกติอีกหนึ่งเม็ดครับ เกมพลิกและไอ้หนูทอมกูมาเยอะแล้ว บักเขาให้โอเคนะครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วเกมพลิก งูตายหมดเรียบร้อยครับดีนะงูไม่ได้เปลี่ยนร่างมาที่งานเข้าเลยนะเนี่ย ก็อย่างที่เห็นครับผมถึงแม้จะสู้เจอแพ้ทางก็ตามแต่เราก็ยื้อนะครับผมยื้อๆไปอ่ะนะจนกระทั่งเราพร้อมนะครับผมแล้วก็หวดได้เลย monster ของเราค่อนข้างจะถือว่าเลือดเยอะถึงระดับหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นมิวทูนะครับผมหรือยาดองนะครับผมนะก็เรียบร้อย จบเกมครับอืม โอเคนะครับนะปะ เกมที่สามเลยครับ แหมเกมที่สามนี่จะเป็นไงเริ่มก่อนอีกแล้วเออจัดไปครับฟ้าประทาน มาเอาไงมามามามีร่างหนึ่งร่างสองพร้อมแล้วครับโอเคแปะไปก่อนมิวทูโอเค อืมพ็อกเก็ตบอลดีเซอร์ไนท์แน่ๆแม่ง ยาดองอยู่กับผมบนมือสองใบแล้วครับ จึ๊บอ่ะมา วอเตอร์บอลนะครับพ็อกเก็ตบอลนะมาเซอร์ไนท์จ๋า แปะแปะไปจึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็อีกทีหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเราเจออ่าไคริวนะครับผมเราเจอไคริวดังนั้นเนี่ยวางไว้เยอะๆน่าจะส่งผลดีต่อชีวิตนะครับ อือฮึ ถ้าเกิดไคริวก็ต้องรีบเจาะกำแพงเขาให้ได้นะหลักๆเด็กไคริวส่วนใหญ่เริ่มต้นจะมีการ์ดอะไรมาขวางๆเราอยู่แล้วเพื่อเขาจะรอเอาไคริวเป็นตัวปิด อือฮึ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็ เรายังไม่เห็นอะไรอือฮึอืมถอยหนีไปแล้วครับผมไคริว โอเค อือฮึ แปะหนึ่งจี้จบเธอนะครับ จั่วมา ก็คงต้อง วางไปก่อนหนึ่งอันนะเลือดเยอะๆไว้ก่อนนะเพราะว่าเราค่อนข้างจะโดน damage คือถ้าเกิดตีมันกระจาย damage เนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวละครหลายๆตัวครับผมนะคอยรับ damage ก็พอจะทนได้บ้างครับนะอันนี้ยังตีไม่ได้ก็จบ turn ไปก่อน เดี๋ยว turn หน้าก็ค่อยแปะสอง energy ครับผมแล้วก็ตีเข้าไปสักนิดหนึ่ง เลือดหกสิบนะครับนะก็ไม่เป็นไร ตีตีไปก่อน โอ้โหเลือดเก้าสิบอันนี้รีบตีโอ้โหฮาคุริวนะครับมาแล้วนะครับ จั่วมาอีกทีหนึ่งคือต้องรีบตีทะลุกาดให้ได้นะครับนะอ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนร่างขั้นสองครับแล้วก็แปะจี้ไปนะครับผมแล้วก็ตีซ้ำนะครับนะ บักครับผมสามสิบนะครับนะโอเคเดี๋ยวเธอหน้าเปลี่ยนร่างสองตีแปดสิบไงก็ชนะชัวร์ ก็น่าจะเก็บได้หนึ่งตัว แปดสองเม็ดแล้วครับ โอ้มาแล้วไคริวแต่เป็นสามเม็ดน้ำนะครับผมนะสามเม็ดน้ำยังเธอต่อไปก็ยังเป็นน้ำว่ะโคตรสวยน้ำเยอะจัด เอาละลงนะครับผมมายาโดก้าครับ ก็หวดไปเลยครับกาแตกไปซะ บักเขาให้ครับโอเค เธอหน้าเขาก็ต้องโดนเราตีอีกหนึ่ง damage นะ เพราะว่ายังไม่มี ไฟฟ้าเข้ามานะครับยังไม่มีไฟฟ้าเข้ามา เดี๋ยวยังไงต่อครับ ดึง damage แล้วก็ที่เหลือก็ไปสู้กับไคริวนะ ไปดูครับกดยอมแพ้ครับโอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะเน่าด้วยแหละ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ deck ยาดองของเราครับผมนะหลักๆครับผม deck นี้ก็ค่อนข้างจะถือว่าจัดง่ายนะเพราะว่าการ์ดทุกใบครับผมอยู่ในเซตแพ็คเดียวกันก็คือเซตของมิวทูนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยใครที่เปิดมิวทูนะครับผมและอยากเปลี่ยนสไตล์นะครับผมนะเบื่อมิวทู อี เอ็กซ์ ครับผมนะมาลองเล่นยาดองได้เลยนะครับนะขอแค่คุณมีเซอร์ไนท์ก็สบายแล้วนะแถมตรงส่วนนี้ก็ damage ค่อนข้างจะถือว่าเบากว่าเยอะนะครับผมและก็ค่อนข้างจะ safe play กว่าเยอะด้วยนะครับนะตรงส่วนนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ